ป้าดาไปแกงอะไรหรือเปล่า
แกงสะอมบ่
ไม่เห็นอยู่ที่ตรงนั้น
มาค่ะกินข้าวค่ะ
เด้อ เอฟ ซี ค่ะทานข้าวมื้อเช้าจ้า ดูป่ะดูข้าวป้าแต่บ้าน เอฟ ซี เหมือนกับ
ไม่
เหมือนทุกให้นะ
ทุบใส่กระทะ
อืม
ก็เห็นเราถ่ายอยู่หันบ่ละเอิญผัดไปแล้วบ่ประดานะ
เหรอฮะอืม
ไปแล้ว
ก็เห็นถ่ายอยู่ที่
บอบอเดินผ่านมาอยู่พอเห็นแล้ว
เอาบ่
จางไป
จ้าพอดีเอาของอะไรไปเก็บไว้ตรงห้องน้ำ
จางบ่
มันมีหนูอะ
คือเมืองเนาะ
ขาดเกลือปะ
ขาดเข้มบอก
เปรี้ยวบอกว่าจาง
อืม
จางขาดนัว
ซื้อเห็ดมาสามวันแล้วยังไม่ได้แกง
จางนัว
เอฟ ซีสามวันแล้วเนาะ
เป็นยังไง ไปที่บ้านเป็นยังไงจางเหรอ
เพราะว่ารอปลาร้าเจอยู่นะยังไม่มีปลาร้าเจแกงไม่ได้
ยังไม่เกลือเกลือไม่พอบ่
แต่ลวกไว้ไว้ตู้เย็นแล้ว
จางนัว
อ้าวย่างเขาเข้มแบบนั้นเลย เอาเกลือมาเสิร์ฟอีกบ่
คือของเราอยู่แล้ว เออแต่อยู่ห้องน้ำใจอยู่แล้ว
บ่
เป็นแบบ ขาดนัว
โอเค ข้าวเราพอดี
มันเค็มๆออกเค็มๆอยู่ค่ะมันขาดนัว ขาดแดดบ่
ทำประเด็ก
อืม
<laughs> ไปเรียกเขาชื่อช้อนจ่อง
อืมเค็มเลย
ไม่แดกแล้ว
อ่าแต่เห็นนักกันเรามีพ่อเกลือ
อันนี้ อันนี้เขาเรียกชามใหญ่เนาะ อืม
อืม
ทำใหญ่แต่ข้าวนิด
ป้าแต่บ้านกินข้าวแบบชามใหญ่เลยอืม
ทำใหญ่เฉยๆแต่ข้าวนิดเดียว
อ๋อไม่น้อย
ต้องกินขนมปังแล้ว
บ่
อืมแก่เกือบแก่แล้ว
ทำนี่บ่เกลือ ที่มึงเลย
มากินเค็ม
ที่มึงเนาะ
โอ้โหดูลิฟต์ดูดูลิฟต์ดิเชิมเลยเนาะโอ้โห
ใจฟอค่ะ
เห็นแล้ว
ยับ ก็แต่มีกินก็มีนะ
บึบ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 
อ่ะก็มี
บึบบึบบึบ กินไม่เป็น อือหือ
ขมลำลำ
ผมลอง ให้ลุงสั่ง
อืม
มะละขี้นกนะคะ
อร่อย
ไม่เอา
เหมือนยอดอะไรเหมือนดอกกระโดนอ่ะเหมือนดอกอะไรนะที่ขาวๆเรากิน
เอฟ ซี
กระเดา
อืม
ไม่ใช่ดอกดอกเนี่ย
มะละมะละน้อยไม่เป็นไม่เป็น
อืม
คนกินไม่เป็นยังไงก็ไม่เป็นนะคะ
อันนี้เหรอ
อืม
ไม่เคยกินเลย
เหมือนเสือน่ะกินไม่กินทุเรียนน่ะยังไงก็ไม่กิน
มะระใหญ่หนูก็จะอ้วกแล้ว
อ่ะ
เพราะว่ามะระขี้นก
ย่าย่าจ้างคอยกินพันหนึ่งไหม
<laughs> ไม่มีเงินจ้างไม่มีเงินจ้าง
สมมติ ไม่ใช่สมมติว่า สมมติย่าจ้างพันหนึ่งนะ
กินเหรอ กินอืม
ไม่เอาไม่เอา
เหรอ
ยังไงก็ไม่กิน
ปัง
เป็นไม่เป็น
เหรอ มันเป็นไป
พันหนึ่งก็ไม่เอา
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะต่อให้พันพันหนึ่งก็ไม่เอา
เนี่ย ขมเป็นยาหวานเป็นพิษ
<laughs> วานเป็นลมขมเป็นยา
โยม ขนาดวันนั้นนะวันวันนั้นขนาดให้เสือชิมทุเรียน
วิ่งข่มขืนหรือเปล่า
มัน มันยัง
มันยังวิ่งหนีเลยเนาะ
นิดเดียวมันเก็บไว้ตรงนี้
เออมันยังวิ่งหนีเนาะ
ไปไม่กินทุเรียนเหรอคะ
เสือไม่กินทุเรียน
เขาบอกทุเรียนอร่อยกว่าเลย
เออ
อืม เออยากก็
เนี่ยมันสุกเกินเนี่ยอยู่ในตู้เย็นน้องฟางไม่กินเลย
อืม
อืมเขาบอกเขาบอกแม่ ซื้อทุเรียนอะไร เอ้าเขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในเนาะ
อ่าเหมือนน้ำมนต์เนาะน้ำมนต์ก็ถ้ามัน
อยู่เลยแหละไม่กินเลย
น้ำมนต์ก็ถ้ามันอย่างนี้แล้วไม่กิน
อืม
ย่าจะใส่ผักนี่ไหมออก
หอมเหรอ
อืมความจริงเขาต้องใส่ผักนี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใส่ผักชีลาวด้วย
ย่าทำไมไม่ใส่
มันไม่คนละอัน
อ่อม อ่อม
คนละแนว
อืม
อืม
แต่บ้านเราก็ใส่นะ
อืม
ใส่
พ่อเห็นตลาดเขาขายเขาก็เอามาใส่
อืมผักชีลาว
อ่อม
อืม
แต่บ้านเฮาเสื้อผ้าคำพูเขาไม่ค่อยเสื้อ
อ๋อมันคนละสูตรอันนี้ภูไทย
ถ้าใส่ผักชีชีลาวก็ไม่ต้องใส่ผักคำพู
อันนี้ภูไทย
ถ้าใส่ผักชีลาวก็ไม่ใส่ผักคำพู
อืม อืม
มันจะคนละสูตร
กลิ่นมันจะปนกัน
มันจะไหนแกง มันเสียไปอยู่
อืม
ไหน
มะเขือก็มีปาด
ลึกแกลืม แกลืมปาด
ไหนเป็นลูกเลยเหรอ
เอาป้ากินแล้วไงอยากกินเลย
อ๋อมันมันลูกเล็ก
อืม ถ้าลูกเล็กเขาก็ใส่เหมือนลูกชิ้น
เขาเก็บมา
อืม
<laughs>
เหมือนเห็ดฟางอ่ะ
อืม
ถ้าลูกเล็กเขาก็ใส่เหมือนลูกชิ้นเขาไม่ปาดหรอก
อืมเก็บมาเนี่ย
มองหาใครก็ไม่มีใครมา
เออก็ก็ว่าป้าดาจะมากินข้าวนำ
ยังก็เก็บต้นมงต้นไม้กันปุ๊ไปถ่ายบัตรประชาชน
อืม
ปุ๊ไปถ่ายบัตรประชาชน จะหมดจะหมดอายุวันที่สี่นะ
เคลียร์รู้เด้อเคลียร์รู้เด้อเคลียร์รู้เด้อ
อืมยังไม่ได้
ค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกินน้ำ ไม่ค่อยกินอิ่ม
วันนี้วันนี้วันนี้คอยผัดฟักทองกินข้าว
เออ
อืม
นิ่มอร่อยเลย
แอนชอบกินฟักทองผัดก็กิน
อร่อย
ไม่ไม่แกงก็ผัดนี่แหละ
อืม
อืม
จ้ะ มันอร่อยมันแซ่บ
อืม
ฟักทองมันนิ่มเลย
ฟักทองมันมี
มันเหนียวมันนิ่มมันก็เลยแซ่บนะ
ฟักทองมันมีค่าเยอะ อิ่มแล้ว
หมดแล้ว เอฟ ซี ชามใหญ่ ไปเลย
ข้าวกับน้ำ
เหลือเมื่อคืนเอามากินต่อ
อืมป่นเนาะ
ป่นปลาป่นปลา
อืม ฝนตกโปรยๆนะวันนี้ทั้งวันเลย
อืม
หุ่นกับหน้าอกจะเท่ากันแล้ว
วันนี้ลุงช่างจะใส่หน้าต่างบ่ ใส่หน้าต่างแล้วก็
ใครคะ
ใส่หน้าต่างห้องน้องโอมหรือไม่ก็ก่อบล็อกขึ้นมา
บอก
แล้วเราก็ไปผสมปูน
นี่บอก
น่าจะประมาณนั้นแหละ เพราะว่าอันนี้เทแล้วเนาะ แล้วก็แกะแบบออก
แกะออกแล้ว
เขาบอกเขารอเหล็กด้วยนะลุงบอก
อืมแกะแบบออกแล้วก็ใส่หน้าต่าง ใส่หน้าต่างแล้วก็เชื่อม เชื่อมฉาบแล้วก็ก่อ ก่อได้ ต้องใส่หน้าต่างก่อน
อืม
พอดี ว่าจะทำตรงนั้นใหม่ ทำจั่วอีกข้างหนึ่งพอดีวัสดุมันหมด
อ๋อ
เหล็กหมด ไม้นั้นก็หมด ไม่พอ
ถ้าอ้อมถ้าอ้อมแบบคือผู้เอสนะเสื้อพักซี่อยู่แต่ว่าอ้อมมันนะแกงมันแกงเสื้อใบข้าวปูนบ้านทุกคอยน่ะ มีเสื้อนะเปรียวเนาะ
เราทานข้าวกันค่ะขอบคุณ
มันก็เสียรสชาติ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
นอกจากอ่อม
กินข้าวกับนี่นะคะเราที่
หมูป่ามันเฉยเลย
เออ
เหลือนะคะน้ำพริกไข่ต้ม
มันขุนแห้งบ่แล้วแต่
อืม
มันขุย
อืม
มันขุยเลย หมูเฮาแกงหมูป่า ถ้าหมูป่าน่ะส่วนมากนะ อ้อมเสื้ออันพักเพนเลยวะพักพักเพนเลยวะพัก พักเพนเลยวะเฮากินมากมันนะ พักมะรุมอ๋อพักอีหุ่ม
อืม
เฮาไปกับแกง ตกลงเปรียบเมื่อบ้านมะนาวมาเลยวะ พักมาเลยวะ
ก็เลยลาวันที่เก้า ตอนแรงตอนบ่าย
ตอนแรกวันที่เก้าวะ
อันไปอยู่ว่าไปงานเนี่ยรวมมันแม่วันนั้นครูบอกว่ารวมงานเสร็จแล้วก็รับเด็กกลับมาเลย
อันนี้ บอกไป
วันแม่ค่ะจะสุดสีฟ้าเด้อ
วันแม่ เสื้อสีฟ้าว่ะ
ป้า
เสื้อเสื้อน่ะเนาะ
เห็นป้าซื้อชุดป้าไปงานวันแม่ที่โรงเรียนบอก
แต่ซื้อเก็บไว้ใส่หรือเปล่า
วันบวงสรวง คือวันละหนีป้าวันน่ะเนาะ
วันที่สิบสองก็ต้องเสื้อสีฟ้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
เอ้าเสื้อที่
วันจันทร์
สิบสองวันแม่มาเสื้อสีฟ้าเด้
ฟ้าเออผู้เดียวเฮาก็ได้เสื้อสีฟ้าแล้วเด้
เออ
โอ้ดีมากเลย
ไม่รู้โรงเรียนน้องฟางเขาจะให้คุณแม่ไปไหมเดี๋ยวต้องไปหาชุดไปก่อนนะ
แต่ว่าหนูน่าจะมัน
เดี๋ยวถามลูกก่อน
เขาหยุดเขาหยุดเขาก็เลยจัดวันศุกร์
เออนั่นแหละ
มาชมนี่บ่
เพราะเพราะว่าเขาเขาจะต้องให้ลูก
ศุกร์วันที่เก้า
อ๋อ
กราบแม่อยู่แล้ว ทุกปีไง เออ
อืม
แล้วก็จะบินตรงไปกราบแม่เรา
ไหว้แม่
เดี๋ยวก็ดับ
แล้วก็ไป
พาอีนางไปหาอีพ่อเขา
สับสับ
บ่
แต่อีพ่อเราบ่เคยมาเลยเราบ่มา
ที่จริงลูก
อืม
เราบ่ขี่รถเลย
ต้องร้อง แม่ร้อง
นี่เก็บ
เจ็บแข้วนะเจ้าคิดเบิ่งเอาหน้าเราเลยจนเปลี่ยนเอาหน้าเราบวมจนไข้จนเลยนะถ้ายังมีไปหาหมอ
อืม ไม่ไปบ่ อืม
จนกระเท้าเราเว้าบ่ได้กินข้าวบ่ได้
เนี่ยเสื้อสีฟ้าเราที่เราใส่มันก็สวย
อืม
เราจึงให้แม่ชวนไปถอนทิ้งแล้ว
นะ นี่ไง เสื้อสีฟ้า
เออ
ถ้ายาได้อยู่ถ้ายาได้อยู่กับหน้าเขาจะเป็นแบบนั้นแล้ว
เสื้อรำ ต้องซื้ออีกทำไม
เออ
ผู้เฒ่าสมัยก่อนมันบ่อยาก
เออใส่ผ้าถุงนี่ไง
กลับวัน
ไปว่า
ย่านี่
ที่เก้ากลับไป
ชุดสีฟ้านี่
กลับ
ก็ชุดรำเรานี่แหละ
เออเนี่ย
ไม่ต้องไปซื้อเสื้อทำไมเปลืองเงิน
เมื่อที่เก้าไปบ่
อืมเอารถมาครับ
อืม
แต่วัน
ใส่เป็นอันนี้เสื้อจิตรลดาแล้วนั่น
วันที่ห้าแล้ว
อืม วันไหน
เราก็ใส่ผ้าถุงไป
ของก็
วันนี้มันเป็น
ผ้าถุงสีฟ้าบอก
สิบสองคันละเมื่อก็มาคนเดียวก็ได้เจ้าสิเมื่อวัน วันที่สิบแล้วเจ้าละมาของข่อย สองก็แล้วแต่
แค่นี้เขาไม่ได้เอ็ด
แล้วแต่
วางแผนกลับบ้านนะสองคนนี้นะวางแผนกลับบ้าน
เดี๋ยวจะกลับอีกแล้วเหรอ
ฮะ
กลับบ้านอีกแล้ว
เดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้งค่ะ
อืม
กลับไปให้ลูกไหว้ค่ะ
ไปเออไปไหว้แม่เนาะ
ค่ะไหว้แม่ค่ะ
เออมีแม่อยู่ก็ไปไหว้แม่ดีแล้ว นี่ถ้าแม่คอยอยู่คอยจะไปที่กัน
อืม
จะเอาตังค์ไปแม่
สั่งที่ไหนเออ หนูให้แล้วนะให้อันนึง
อืม ให้อะไร
ให้ของจริงให้ทองเลย
บอก
ถ้าถ้าสมมติว่าแม่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่นะให้
ให้ทองคอยไว้ยัง ถ้าเก็บไว้นำตัวเองนะค่อยขายทิ้งไม่ได้ให้เราไว้
ให้คนละห้าพันแม่ห้าพันพ่อ
เออเออ
อืม
ห้าพัน
รถปะ ยำเยอะยังไม่ขอ ไม่ได้เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟแต่แบบอันนี้แบนอันนี้ได้
สิบสอง
ใส่ไม่ได้เสิร์ฟเนาะ
ก็หยุดสิบสามก็ชดเชยอีกเนาะ
อืม
ไปซื้อ
ถ้าเรียนก็ชดเชยอีก
ไปเปลี่ยนแต่กำไรแม่ว่าทอง
เดือนเดือนกรกฎานี่หยุดเยอะ
หยุดเยอะเนาะ
วันหยุดเยอะ เนี่ย ที่ที่สังเกตดูนะ แต่ละเดือนกรกฎาหยุด
อันนี้มันเดือนสิงหา
แต่ละปี
เยอะมาก
เลยละวะ
แต่ละปีกรกฎา
แต่ละปีเออ แต่ละปีสังเกตดูเด้อ
อืม
เออ เดือนเกิดข่อยเนี่ยโอ้หยุดหลาย
อืม
มีวันสำคัญเยอะ
ทองก็ขึ้นอีกเนาะ เออ
ฟ้าเงินบอก
เออขึ้น
อืม
อีแม่ว่า
ฟ้า
เราไปเราไปเปลี่ยน ไปกิโลเราว่าทอง สามพันกว่าเราไปขาย
ขนาดซื้อ
ได้
บอก
หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด
สองพันกว่ากิโลละ
ตั้งสามพันสามร้อยน่ะ ซื้อตุ้มหูทองหนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสามพันสามร้อย
บอก
จ้ะ
อืม
น้องบอกว่าให้ขอใบนั้นเขาไว้อ๋อเขาส่งมาแล้วเก็บ มีไว้อยู่
ถ้าสั่งทางออนไลน์มันก็จะได้
คือตุ้มหูตุ้มหูสามารถไปขายได้ของข่อย มันมันมันขายได้เขาว่า
อืม
แต่ว่าโอ้ก็ไม่ได้ขายแล้วไว้ใส่ไปออกงานมาสัก แต่ว่าไม่ได้ใส่ทำงานอะไรเงี้ยถอดไว้
เปรี้ยวเดี๋ยวเอาหน้าปกนะ
ดูทำ
<laughs> เอ็ดคือเศร้านี่แม่เอ็ดคือเศร้านี่ ไม่ไม่จะกลับบ้านจะกลับบ้านนะนะเอ็ดหน้าเศร้าคืออยากกลับบ้านนี่
โอ้ยสวัสดีกะ
<laughs>
จะจากก็มีดับ